Hello guys, how are you? Maya Channel.
เอาล่ะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่Maiyoy Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิปที่พูดถึง ข่าวลือนะครับ ข่าวลือจากทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ จากนิตยสาร young นะนิตยสารมอเตอร์ไซค์ที่ดังที่สุดของญี่ปุ่นนะครับผม ข่าวนี้ได้จ่าหัวออกมานะครับว่า New Honda CBR 400 RR นะครับ 4 สูบเรียง ลุ้นเตรียมถล่มคู่แข่งนะฮะ จากการได้มีการเผยภาพ render นะครับ จากทางสื่อชื่อดังอย่าง Young Machine นะ ฉบับล่าสุดเกี่ยวกับความคาดการณ์นะครับ ความเป็นไปได้ของการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing รุ่นใหม่จากค่ายปีกนกในรหัส CBR 400 RR นะครับ ที่จะมาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงนั่นเอง ข่าวนี้ถือว่าเป็นกระแสอันใหม่เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลหรือรายละเอียดจากที่ไหนมาก่อนนะฮะ แต่เชื่อว่าทางนิตยสาร Young Machine น่าจะคาดการณ์ว่านี่คือการเตรียมแก้เกมของคู่แข่งอย่าง kawasaki นั่นเอง ที่ตอนนี้นะครับ kawasaki ได้ทำตลาดรถคลาส 400 ซีซีอย่าง Ninja 400 นะฮะ ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง ที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ 44.8 แรงม้านะครับ ที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 38 นิวตันเมตร ที่ 8,000 รอบต่อนาที แต่ทาง Honda เองนะครับ อาจจะปล่อย New CBR 400 RR ในรูปแบบของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงออกมาสู้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองนะครับ เป็นกรณีที่คล้ายๆกันกับที่พวกเขาได้เปิดตัวเจ้า CBR 250 RR แบบ 2 สูบเรียงออกมาทำตลาดแต่ก็โดนทาง kawasaki นั่นเองครับ เตรียมตัวจะเปิด New Ninja ZX 25R ที่มาในพิกัดเครื่องยนต์เดียวกัน แต่เป็นแบบ 4 สูบเรียง ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับ ดังนั้นแล้วหากว่าโปรเจกต์ของ New Honda CBR 400 RR นั้นเป็นจริง ก็เท่ากับว่า มันจะเป็นการเอาคืนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันของทาง Honda เลยทีเดียวนะครับ โดยจากการคาดการณ์ของ Young Machine นะครับ ตัวรถของ New CBR 400 RR นั้นจะใช้เครื่องยนต์ลูกเดียวกันกับ CB 400 SF หรือเจ้า Super 4 ในพิกัด 399 4 สูบเรียง 4 จังหวะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 52 ตัวที่ 1,500 รอบต่อนาที torque 38 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ลักษณะการออกแบบชุด fairing นั้นจะมีความคล้ายคลึงนะครับ กับ CBR 250 RR นั่นเอง และเมื่อมาดูจากข่าวนี้นะครับที่ Honda จะกลับมาผลิตเจ้า New CBR400RR นะครับเราก็มาชมเจ้า CBR400RR นะครับตัวเก่านะฮะยุค 90 ของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าดูจากกาลเวลาที่ผ่านมา 20 กว่าปีนะครับ ถือว่าสมัยนั้นเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะฮะมาพร้อมกับเจ้า NC30 หรือ VFR 400 นั่นเอง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับสมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว โดยถ้ามองจากประสบการณ์การทำเครื่องยนต์ 4 สูบ 400 ซีซีของ Honda นะครับถือว่าเชี่ยวชาญมาก เครื่องยนต์ค่อนข้างมีความอึดถึกทนและทำความเร็วได้สูงนะครับ ลองมาดูคลิปเก่าคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปสำหรับเจ้า CBR400RR ตัวเก่าของเรานั่นเองได้ประลองทดสอบความเร็วนะฮะที่ความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับผม โดยนั่นถือว่าเป็นความเร็วของเครื่องยุคเก่านะฮะที่ใช้ระบบคาร์บูเรเตอร์จากข่าวนะครับที่มีการคาดการณ์ว่า เจ้า CBR400RR ตัวใหม่เนี่ยนะครับอาจจะใช้เครื่องยนต์ลูกเดียวกันกับเจ้า CB 400 Super 4ที่เป็นระบบเครื่องใหม่ที่เป็น VTEC นั่นเอง ซึ่งเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นนะครับถ้า Honda นำเครื่องตัวนี้มาใช้จริงๆ ซึ่งคลิปถัดไปที่ผมจะนำมาให้ดูนี่ครับคืออัตราเร่งความเร็วของเจ้าเครื่องยนต์ 399 ซีซี 4 สูบเรียงของเจ้า Super 4 นั่นเองที่เป็นตัวใหม่นะครับเป็นเครื่อง VTEC Tech 3 เรียบร้อยแล้วไปดูกัน อย่างไรก็ตามนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือเท่านั้นเราจะต้องติดตามเรื่องนี้กันยาวๆว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับว่า Honda จะผลิตเจ้า New Honda CBR 400RR แบบ 4 สูบกันในอนาคตจริงๆนับว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ